เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณอาภาพรแสวงพักผู้อำนวยการบริหารฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าหุ้นไทยยืนเหนือพันสามได้ทีไรก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เหมือนขาอ่อนเปลี้ยจะไหลลงมาอยู่เรื่อยเลยนะครับ มองยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆดูเหมือนกับว่าเอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมาเนาะมูลค่าการซื้อขายตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าเอ่อเบาบางลงแต่ละวันนี้ก็ประมาณ
อืม
สามหมื่น ล้าน
ครับ
เอ่อก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องมาตรการของตลาดที่เข้ามาดูแลนะคะมีทั้ง Axis แล้วก็เรื่องของ Short Sell เรื่องอะไรต่างๆด้วยนะคะทีนี้เอ่อในแง่ของปัจจัยนะปัจจัยภายนอกก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้เราก็รอดูตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะออกมาคืนนี้
ครับ ฮะ
ก็จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยอีกทีวันจันทร์ก็ต้องดูว่าเลขออกมาเนี่ยจะชะลอลงตามที่คาดไหมภาคแรงงานจะร้อนแรงน้อยลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวเลขที่ออกมาก่อนหน้าเนี่ยมันออกมาในทิศทางที่ชะลอลงทั้งเงินเฟ้อทั้งความร้อนแรงภาคแรงทำให้ตลาดเองก็มีความหวังว่าเฟดน่าจะปรับดอกเบี้ยลงสองครั้งได้ อันนี้คือภายนอกนะคะ ส่วนปัจจัยภายในเรายังคงต้องเอ่อเจอกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเมืองเนาะ เพราะว่าเอ่อเรื่องของที่มายุบพรรคก้าวไกล แล้วก็คดีคุณสมบัตินายกก็ยังจะมีต่อในเดือนกรกฎาคมนะคะวันที่สิบก็จะเป็นเรื่องคุณสมบัตินายกเศรษฐา แล้วก็สิบเจ็ดเรื่องของพรรคยุบพรรคก้าวไกล ขณะเดียวกันเนี่ยการแจกเงินดิจิตอลก็ยังไม่ชัดนะ คือรัฐบาลก็ยืนยันว่าแจกแต่มันยังไม่มีรายละเอียดออกมา
ฮะ
นะ ตอนนี้ก็เลยยัง ห้าสิบห้าสิบ แล้วก็ไปลุ้นต่อเรื่องของกองทุนวายุภักษ์ที่จะตั้งขึ้นประมาณแสนแสนห้าหมื่นล้าน ขณะที่ตัว ที อี เอส จี เนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่นะคะ เพราะว่าอย่างที่ซาวดูแล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะลงทุนใน Fixed Income ได้ด้วยเนี่ยก็อาจจะเอ่อเม็ดเงินอาจจะเข้าสู่ตลาดหุ้นได้ไม่มากเท่ากับ แอล ที เอฟ ที่เคยเกิดขึ้นแต่ก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
แสดงว่ามันมีแต่ปัจจัยรอคอยทั้งนั้นเลยนะคะพี่ใหม่ ภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะขึ้นก็ขึ้นไม่เต็มที่ แต่ดูเหมือนว่ายังมีภาพของดาวไซด์อยู่ใช่ไหมคะ เราประเมินยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เนี่ยนะคะก็เอ่อมองว่าถ้าหากว่าไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้วเอ่อถอยลงไปอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะการถอยลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อีกเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีนั่นหมายความว่ามีโอกาสจะลงไปที่แนวรับระยะที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า จุดได้ คือถ้า ถ้าให้ดีเนี่ยควรจะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้อย่างมั่นคงอันนี้เราถึงจะมีลุ้นว่าเอ๊ะมันน่าจะแกว่งขึ้นต่อได้แต่ถ้าไปยืนตรงนั้นไม่ได้อะ
อืม
น้ำหนักก็อาจจะเป็นลักษณะของการ rebound เพื่อลง
ครับ
ค่ะส่วนกลุ่มแบงค์เนี่ยทำ preview ออกมาเจ็ดแบงค์ที่เราวิเคราะห์เนี่ยเราคิดว่ากำไร ทั้ง sector เนี่ยน่าจะลดลงทั้ง year on year และ Q on Q เนาะ
อืม
เอ่ออาจจะมีแค่สองแบงค์ที่กำไรโต year on year ได้ก็คือ K-Bank กับ ที ที บี นะคะเพราะว่าเรื่องของการตั้งสำรองที่ชะลอลงแล้วก็ตัว ที ที บี เองเนี่ย เป็นแบงค์ที่เราคิดว่ามีลุ้นที่จะมีกำไรเด่นกว่าเพื่อนเพราะว่าพอดีเขาอะมีผลขาดทุนจากการปิด T-Bank มา ลดหย่อนภาษีได้เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความโดดเด่นของกำไรก็มีตัวช่วยเยอะสุดก็จะเป็น
ครับ
ที ที บี นี่แหละค่ะ
อืมครับ ในตลาดบ้านเราตอนนี้มันมีกลุ่มไหนพอที่จะเป็นตัวแบกตลาดได้ไหมครับหรือเราเรามองเห็นบ้างไหมครับ
ตอนนี้มันเหมือนจะเป็นวนไป วนไปเป็นทีละ sector sector เนาะเพราะว่า
อืม
อย่างกลุ่มแบงก์เองก็เออถ้า earning ไม่ได้ออกมาดีกว่าคาดมันก็ยาก
ครับ
ส่วนกลุ่มน้ำมัน เอ่อกลุ่มพลังงานก็ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันก็ไม่ไปไหนนะเออมันก็เลยเหมือนกับว่ากลุ่มพลังงานก็แค่แบบ กลางๆมันไม่มีตัวไหนที่จะเป็นแบบว่า push ตลาดได้ ทีนี้ตัวที่
ฮะ
earning จะดีนะคะก็จะเป็นพวกเอ่อกลุ่มท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่า เผอิญ เอ โอ ที ก็มาเจอเรื่องยกเอ่อยกเลิกเรื่องของไอ้ตัว Duty Free ขาเข้าอีกมันก็จะเป็น
ครับ
impact ในทางลบเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ ดูแล้วมันว่า sector ไหนจะพยุงตลาดจริงๆจังๆมันก็ยากเหมือนกัน
อืม
อาจจะเป็นแบบเป็นรายตัวเป็นอะไรอย่างนั้น
อืมๆ
เอ่อมากกว่าจังหวะอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะงั้นจังหวะนี้มี top pick ตัวไหนพี่พอจะให้เลือกลงทุนได้บ้างไหมคะ
คือถ้าอย่างเป็น นะคะเราคิดว่า ที ที บี ก็เด่นสุดแล้วก็ กลุ่มท่องเที่ยวเราคิดว่า earning คิว สอง ที่โดด มินเพราะว่ามันเป็น season ของธุรกิจโรงแรม ยุโรปนะแล้วก็มีอีเวนต์ทั้งเรื่องของฟุตบอลยูโรแล้วก็เดี๋ยวจะมีโอลิมปิกนะคะมีคอนเสิร์ตใหญ่อะไรพวกนี้เราก็คิดว่ามินก็เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ นะก็ คิว สอง เนี่ยน่าจะมีกำไรโตเกิดเพราะว่า คิว สอง ที่แล้วโอนที่ดินน้อยมากปีนี้น่าจะโอนขึ้น ส่วนรายได้เกี่ยวกับพวกสาธารณูปโภคก็น่าจะทรงตัวได้ดีค่ะ
อืมโอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณพี่ใหม่นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ